สวัสดีค่ะ น้องเหนือนะคะ วันนี้น้องเหนือก็จะมาร้องเพลงของพี่ฝ้ายจาก Garden Music นะคะ ชื่อเพลงแค่หวังจะมี Hope ค่ะ บางคนฝ่าพยายามจะบินออกไป ทั้งที่ปีกไม่เคยจะมีก็ยังจะบินขึ้นไป บางคนฝ่าพยายามจะคว้าหมู่ดาว ดาวที่อยู่ในน้ำแค่เงาสะท้อนโดยไม่เข้าใจ เหมือนเล่นเรือหลงทิศทาง กลางทะเล อ้างว้าง คือหวังจะมีสักมือที่ยื่นมาดึงพาฉันไป คือหวังจะมีสักใจฉันได้วางและพักพิง คนนั้นที่จะไม่ปล่อย ให้ฉันต้องคอยเราโดนทิ้ง แค่เพียงหวังว่าเขาจะมีอยู่จริง คือหวังจะมีสักมือที่ยื่นมาดึงพาฉันไป คือหวังจะมีสักใจ ฉันได้วางและพักพิง คนนั้นที่จะไม่ปล่อย ให้ฉันต้องคอยเราโดนทิ้ง แค่เพียงหวังว่าเขาจะมีอยู่จริง คือหวังจะมีได้สักวัน ขอบคุณค่ะ